สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะ สำหรับวันนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ เราจะมาขยายความกันเรื่องกติกาใหม่ของการขึ้นชินคันเซ็นแล้วพาน้องเป๋าขึ้นไปด้วยนะคะ ครั้งที่แล้วใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด เราเคยคุยกันเรื่องพาน้องเป๋าเดินทางไปด้วยเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะคะอัน เอ่อ ตอนนั้นเนี่ยเราก็คุยเบื้องต้นคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องกติกาใหม่ของชินคันเซ็นไปแล้ว วันนี้ขอลงลึกในรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกันค่ะ นอกจากนั้นเนื่องจากเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาปีนี้เองนะคะ มีกติกาใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งข้อนะคะ ก็เลยมาอัปเดตกันเลยทีเดียวแล้วกัน สำหรับใครที่เคยไปญี่ปุ่นก่อนโควิดนะคะ เราจะรู้ว่า เอ่อ นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมใช้ชินคันเซ็นแบบ พากระเป๋าขึ้นไปด้วยคือ เอ่อ หิ้วกระเป๋าใบใหญ่ขึ้นไป แล้วก็เราก็จะหาที่วางกระเป๋านะคะ เอ่อ ในชินคันเซ็นแต่ละขบวนเนี่ย ตำแหน่งในการวางกระเป๋าเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ เอ่อ ใน ใน ในแต่ละรุ่นของรถอะค่ะ เขาจะออกแบบ คอมพาร์ตเมนต์ ของ ของตัวที่วางกระเป๋าเนี่ยไว้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังแถวที่นั่งหลังสุดของ ของ ของตู้ หรือว่าจะเป็น เป็นเป็น เอ่อ เป็น สเปซ แยกออกมาต่างหาก ก็หลากหลายแบบ ก่อนหน้านี้ไม่มีปัญหาค่ะ เราสามารถจะหิ้วกระเป๋าเนี่ยขึ้นไปได้นะคะ โดยที่เราจะเห็น เอ่อ นักท่องเที่ยวเนี่ย พากระเป๋าใบใหญ่ๆเนี่ยขึ้นไปแล้วก็หาที่วางกันนะคะ เอ่อ แต่ปัญหาของมันก็คือว่า เอ่อ มันไม่มีที่ล็อก แล้วก็ เอ่อ มัน เอ่อ กระเป๋า กระเป๋าเดินทางมันมีล้อนะคะ เวลาที่ไม่ได้ล็อกเนี่ยบางทีมันเกิดการที่วิ่งกระเป๋ามันวิ่ง นะคะ แล้วก็เลื่อนไปแล้วทำให้เกิด เอ่อ อาจจะเกิดอันตรายกับผู้อื่นได้ อันนั้นคือเป็นประเด็นหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ ในเรื่องของการที่ เอ่อ บางทีตัวนั่งอยู่ห่างกับที่ ที่ ที่ ที่วางกระเป๋านะคะ ก็ไม่ได้มีการดูแลกระเป๋าให้อยู่ในความปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีการที่ เอ่อ กระเป๋าหยิบสลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีบ้าง ก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอยู่ประปรายสำหรับการ ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนำกระเป๋าใบโตๆขึ้นไปบน บนรถชินคันเซ็นนะคะ ชินคันเซ็นก็เป็น เอ่อ เป็น เป็น เป็นวิธีการ เอ่อ เดินทางในประเทศญี่ปุ่นที่นักท่องเที่ยวจะใช้กันส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เวลาที่เขาใช้ เอ่อ ใช้ ใช้พาหนะในการเดินทางข้ามเมืองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย เอ่อ เมื่อคนใช้ตัว เอ่อ เจ อาร์ Pass เนี่ย ก็ทำให้ชินคันเซ็นเนี่ยมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปใช้เยอะมากนะคะ ทีนี้ ก่อนอันนั้นคือก่อนโควิดนะคะแต่พอปี สองพันยี่สิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบ เนี่ย เอ่อเป็นที่ฮือฮามากนะคะว่าทาง เจ อาร์ นะคะได้ประกาศ กติกาใหม่ในการที่มีข้อจำกัดเรื่องการนำกระเป๋าเดินทางใบโตๆเนี่ยขึ้นไปบนรถรถไฟชินคันเซ็นนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกติกาอยู่แล้วเพียงแต่ว่ากติกามันไม่ชัดกติกามันเพียงแค่ว่าห้ามกระเป๋าขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่ขึ้นไปแต่เท่าที่เห็นเนี่ยบางทีก็กระเป๋าใบใหญ่โตมากก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถูก สกัดไม่ให้ขึ้นแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าตั้งแต่ปีปี สองพันยี่สิบ นะคะพฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ย ก็มีกติกาใหม่ชัดเจนมากขึ้นซึ่งกติกากติกาใหม่ตัวนี้มัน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 ประกาศให้ชัดเจนขึ้นมาเนื่องจากว่าช่วง ช่วงปี สองพันยี่สิบอ่ะเป็นเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นเวลาที่โตเกียวจัดโอลิมปิกซึ่งเขาคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาญี่ปุ่นก็เลยประกาศตัวกฎนี้ มาในปี สองพันยี่สิบ นะคะเนื่องจากเป็นเอ่อเป็นปีที่มีโอลิมปิกนะคะฤดูร้อน ในในในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะคะถึงแม้ว่าพอเอาเข้าจริงๆกีฬาโอลิมปิกก็เลื่อนแล้วก็เป็นการจัดโดยที่ไม่มีผู้ชมในสนามก็ตามแต่ยังไงตัวกฎตัวเนี้ยมันก็เลยยังมี ยังยังยังคงใช้อยู่มาจนปัจจุบันนี้นะคะแต่ว่าการประกาศใช้นั้นนะมันไม่ได้ประกาศใช้ทุกขบวนของชินคันเซ็นนะคะเดี๋ยวเราจะเล่าไปในรายละเอียดอีกทีนึง ทีนี้ตอนนั้นที่ประกาศขึ้นมานะคะเขา ประกาศเมื่อปี สองพัน ประกาศเพื่อให้มีเพื่อให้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 มีมีผล ผลบังคับใช้เนี่ยในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบ ซึ่งก็บอกว่าบังคับให้ผู้โดยสารทุกคนที่มีกระเป๋าติดตัวมาด้วยเนี่ยนะคะต้องเอ่อเคารพกฎนี้ก็คือว่ากระเป๋า สำหรับกระเป๋าที่มีขนาดนะคะ กว้างคูณสูงคูณลึกนะคะ เอ่อเป็นเซนติเมตรถ้าวัดแล้วเป็นเซนติเมตรเนี่ยรวมกันนะคะ ตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดถึงสองร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะคะ เอ่อกระเป๋าที่อยู่ช่วงเนี้ย ตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจนถึงสองร้อยห้าสิบเซนติเมตรจะต้องมีการเอ่อต้องจะเป็นผู้จองที่นั่งพิเศษในแถวที่มีที่วางกระเป๋าข้างหลังแล้วถึงจะใช้ตัวสเปซในการวางกระเป๋าข้างหลัง นั้นเท่านั้นนะคะแปลว่า ใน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 หนึ่งขบวนเนี่ยมันจะมีเก้าอี้ ที่นั่งบนบนรถไฟเนี่ยมันจะมีแถวหนึ่ง อาจจะเป็นแถวหลังสุดของตู้หรือว่าเป็นแถวหน้าสุดของตู้หรือว่าอาจจะเป็นทั้งแถวหน้าสุดทั้งหลังสุดของแต่ละตู้ก็ตามที่มันมีสเปซที่วางมากกว่าปกตินะคะตรงนี้ สำหรับ คนที่จะสามารถเอากระเป๋าใบโตไปวางไว้ตรงนี้ได้นะคะต้องเป็นผู้ที่นั่งเก้าอี้ตรงนั้นจองที่นั่งตรงนั้นเท่านั้นนะคะไม่สามารถจะเป็นผู้ที่แบบ นั่งเก้าอี้ตรงอื่นแล้วก็เอาของไปวางได้นะคะอันนี้คือแล้วก็ต้องจองนะคะเพราะฉะนั้นตัว benchmark หรือเป็นหรือเป็น size requirement ของตัวกระเป๋าเนี่ยถ้าเกิดเป็นกระเป๋าที่เล็กกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดก็คือเป็นกระเป๋าใบเล็กๆจนถึงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร dimension จนกว้างกว้างคูณสูงคูณลึก นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเนี่ยไม่ติดข้อจำกัดค่ะเพราะว่าคุณจะต้องเอาไว้กับตัวนะคะคือถ้าคุณจะวางที่เท้าที่วางเท้านะคะก็วางไปคุณก็เกะกะตัวคุณเองเท่านั้นนะคะแล้วก็พยายามไม่ให้ไปเกะกะเก้าอี้ข้างเคียงและห้ามวางตรงทางเดินนะคะหรือ ถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบเซนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอาขึ้นบน ที่วางของเหนือศีรษะได้นะคะ ข้อจำกัดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบจุดตัดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบถ้าไม่ถึงถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบไม่มีข้อจำกัดนะคะ คุณก็จะเอาขึ้นไปได้นะคะแต่ว่าต้องไม่หลายชิ้นเพราะว่า หนึ่งคนเนี่ยให้ให้ให้ถือแค่แม็กซิมัมคือสองชิ้นนะคะ นั้นถ้าเกิดว่าเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนจนถึงสองร้อยห้าสิบเซนปุ๊บถ้าคุณจะ เอาขึ้นไปบนรถไฟคุณจะต้อง แล้วก็ จะจะวางตรงที่นั่งพิเศษ จะวางตรงที่ว่างพิเศษตรงนั้นเนี่ยคุณจะต้องจองที่นั่งพิเศษตรงนั้นนะคะถ้าเราอาจจะมีคนถามว่าแล้วถ้าถ้าถ้าไม่จอง ถ้าไม่จองเขาจะทำยังไงแล้วถ้าเกิดว่าเป็น baggage หรือเป็น ตัวกระเป๋าที่มันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดถึงสองร้อยห้าสิบเนี่ยถ้าไม่จองแล้วจะทำไงเดี๋ยวฟังตอนต่อไปนะคะ เขาบอกว่า สำหรับชินคันเซ็น luggage size restriction นะคะข้อกำหนดของการอนุญาตให้นำกระเป๋าขึ้นชินคันเซ็นได้เนี่ย ถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะคะไม่มีข้อจำกัดนะคะแล้วก็ไม่ต้องอ่าก็คือไม่ต้องไม่ต้อง คือขึ้นเป็นเป็น non reserve ได้ ก็คือไม่ต้องจองตั๋วแล้วขึ้นไปเป็นแบบตั๋วไม่มีที่นั่งก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไปหาที่นั่งเอาในในตู้ที่เป็น non reserve นะคะแล้วก็กระเป๋าก็ไม่เป็นไรเพราะเป็นกระเป๋าใบเล็กก็พาขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องจองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีกระเป๋าตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจนถึงสองร้อยห้าสิบเซนคุณต้องจองที่นั่งนะคะเพราะกระเป๋าคุณใหญ่ นอกจากจองที่นั่งแล้วคุณยังต้องจองที่นั่งให้ได้ที่ที่วางกระเป๋า extra ตรงแถวหน้าหรือแถวหลังด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเอ่อจะเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นชินคันเซ็นชินคันเซ็น luggage size restriction นะคะวันนี้ข้อมูลนำมาจาก เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Shippo โตเกียวชิปโป ดอท คอม นะคะ เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่ฝรั่งชอบอ่านกันนะคะ เป็น เอ่อ เป็นข้อมูลที่เขาสื่อสารกับนักท่องเที่ยวที่เป็นต่างชาติที่เป็นชาวยุโรปซะส่วนใหญ่ เป็นชาวตะวันตกอะค่ะ ไม่ใช่ยุโรป เป็นชาวตะวันตกซะส่วนใหญ่ คนไทยอาจจะไม่ค่อยชินกับเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะเป็น เอ่อ เป็นเว็บไซต์ที่ค่อนข้างจะ เอ่อ เอื้อทั้งเรื่องการเดินทาง และเอื้อทั้งการ การใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นนะคะ บางทีจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ตลาดฟรีมาร์เก็ต เดือนนี้มีที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีแจ้งให้ทราบนะคะ ชิป โตเกียวชิปโป ดอท คอม ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสัมภาระที่มีกว้างคูณสูงคูณลึกนะคะ รวมกันเป็นเซนติเมตรวัดได้แล้วเกิน สองร้อยห้าสิบ เซนเนี่ย อันนี้ห้ามเอาขึ้นรถไฟนะคะ ห้ามเด็ดขาดนะคะ ถ้า ถ้าเจออย่างนี้คือห้าม ห้ามเอาขึ้นเด็ดขาด เพราะตัวนี้ก็จะเด่นเลยล่ะค่ะ เพราะมันใหญ่นะคะ ห้ามเอาขึ้นทำยังไงเดี๋ยวฟังกันต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็เขาบอกว่า เอ่อ สำหรับตัว ขบวนรถไฟที่ใช้ข้อ เอ่อ ข้อจำกัดหรือว่าเป็น requirement ตัวนี้ไม่ใช่ทุก ไม่ใช่ทุกๆชินคันเซ็นนะคะ ชินคันเซ็น เส้นทางชินคันเซ็นที่ประกาศใช้อันนี้เฉพาะ เฉพาะตัวชินคันเซ็นที่เป็นสายโทไกโดนะคะ โทไกโดชินคันเซ็นเนี่ยจะ เอ่อ เป็นเส้นทางชินคันเซ็น เอ่อ ที่เป็นเส้นทางระหว่างโตเกียวไปโอซาก้า นะคะ แล้วก็ซันโยชินคันเซ็น เส้นทางสายซันโยชินคันเซ็น ก็ตั้งแต่โอซาก้าไปฟุกุโอกะนะคะ แล้วก็คิวชูชินคันเซ็น ตั้งแต่ฟุกุโอกะไปคาโกชิมะ นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยสังเกตได้ว่าจะเป็นชินคันเซ็นที่เป็นตั้งแต่โตเกียวลงมาทางภาคใต้หมดเลยนะคะ งั้นก็เข้าใจตรงกันนะคะว่าไม่ใช่ทุกชินคันเซ็นที่จะต้องใช้กฎนี้นะคะ ชินคันเซ็นที่ขึ้นไปเส้นเหนือทั้งหมด เหนือจากโตเกียวขึ้นไปทั้งหมดยังไม่ใช้กติกานี้นะคะ ใครไปเที่ยว โซนทางเหนือทางโทโฮกุทางฮอกไกโดนะคะ ยังไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับตัวเรื่องกระเป๋านะคะ พาน้องเป๋าขึ้นชินคันเซ็นได้ตามปกตินะคะ ทีนี้สำหรับ เวลาที่เรา จองชินคันเซ็นเนี่ยเราจะไม่เห็นคำว่าโทไคโด เราจะไม่เห็นคำว่าซันโย เราจะไม่เห็นคำว่าคิวชูนะคะ เวลาที่เราจองเนี่ย แล้วก็สังเกตว่าเราจะเห็นชื่อของชินคันเซ็นขึ้นมาในระบบจอง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสมัยก่อนก็จะเป็นไฮเปอร์เดีย หรือว่าตอนนี้ก็จะเป็นตัว โนริอาโนริคาเอะนะคะแล้วก็ตัวเว็บไซต์ต่างๆเดี๋ยวจะบอกเว็บไซต์การการจองอีกทีนึงนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราจะเห็นเราจะเห็นชื่อรุ่นของชินคันเซ็นค่ะ นะคะชื่อรุ่นของชินคันเซ็นนะคะในโทไคโดซันโยคิวชูเนี่ยเอ่อเขาจะมีชื่อรุ่นของชินคันเซ็นเนี่ยมันจะทำให้เข้าใจได้ว่าจะเป็นชินคันเซ็นที่มีความเร็วเท่าไหร่เพราะว่าตัวชื่อรุ่นมันจะเป็นตัวสเปคของชินคันเซ็นนะคะชื่อที่เร็วสุดนะคะของชินคันเซ็นก็จะเป็นโนโซมิ นะคะ รองลงมาของสายโทไคโดหรือว่าระหว่างโตเกียวกับโอซาก้าเนี่ยคือฮิคารินะคะ รองลงมาความเร็วน้อยสุดนะคะหรือว่าช้าสุดนะคะก็คือโคดามะนะคะปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็น เจ อาร์ Pass ส่วนใหญ่จะยกเว้นโนโซมิยกเว้นฮิคาริ ยกเว้นโนโซมินะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะยกเว้นมิซูโฮะด้วยนะคะเอาเป็นว่าเวลาที่จองเนี่ยนะคะก็ก็ก็เวลาที่เห็นชื่อชินคันเซ็นเนี่ยมันจะมันจะมีผลต่อการจองก็คือว่าบางบางรุ่นของของชินคันเซ็นเนี่ย ไม่ cover โดยโดย เจ อาร์ Pass นะคะ แล้วก็ มันจะเหมือนกับว่าถ้าเป็นบางรุ่นของชินคันเซ็นมันจะเป็นเป็นเป็น มันจะบ่งบอกได้ได้ว่าเป็นเป็นเป็นรูทหรือเป็น เป็น เป็นขบวนรถไฟที่เร็วมากน้อยขนาดไหนจริงๆความเร็วกับความเร็วหรือไม่เร็วของชินคันเซ็นเนี่ยสำหรับนักท่องเที่ยวไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เพราะว่า ความต่างของระยะเวลาในการใช้เดินทางต้นจากต้นทางจนถึงปลายทางเนี่ยมันต่างกันไม่ไม่เยอะนะคะเป็นหลักแค่หลักแค่สิบกว่านาทีหรือว่าในในในรูทที่อาจจะสั้นหน่อยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสายยาวๆหน่อยเนี่ยก็จะอาจจะต่างเป็นแบบครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ อย่างที่บอกนะคะชินคันเซ็นที่ได้รับผลกระทบจากกติกาใหม่ก็คือเข้มงวดในเรื่องกระเป๋านะคะกับกติกาใหม่ก็คือเอ่อเส้นทางที่ไป จากโตเกียวไปโอซาก้าเราไม่เราไม่ต้องจำรูทก็ได้ค่ะเราไม่ต้องจำว่าเป็นเป็นเส้นทางโทไคโดเส้นทางซันโยหรือเส้นทางคิวชูเอาเป็นว่าถ้าเป็นการเดินทางจากโตเกียว ไปที่ที่ ทางใต้ของโตเกียวทั้งหมดนะคะโอซาก้าโยโกฮาม่า นะคะนาโกย่า นะคะฟุกุโอกะแล้วก็คาโกชิมะแล้วก็คิวชูทั้งหมดพวกนี้จะเป็น จะเป็นชินคันเซ็นที่ต้องมีผลกระทบจากเรื่องเรื่องเรื่องกติกาใหม่เรื่องกระเป๋านะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย สำหรับปีนี้เองนะคะ ปีปี สองพันยี่สิบสาม ก็มีอัปเดตตัวใหม่ขึ้นมาในเดือนพฤษภาคมอีกแล้ว เพิ่มขึ้นใหม่นะ เพิ่มขึ้นไปอีกก็คือว่า บางชินคันเซ็นที่มี ที่วางกระเป๋า แยกต่างหากนะคะ ที่ไม่ใช่ ที่ไม่ใช่เป็นแถวหลังของแต่ละตู้อย่างเงี้ยค่ะ บาง บางรุ่นของชินคันเซ็นเนี่ย เขา เขามีพื้นที่สำหรับการเก็บ ที่วางกระเป๋าที่มีที่ล็อกด้วยนะคะ ไม่ให้มันวิ่ง ไม่ให้มันเลื่อน เอ่อ ไปมาระหว่าง ระหว่างที่รถวิ่งอะนะคะ เป็น เป็นที่ที่วางกระเป๋าและมีที่ล็อก คล้ายๆกับตัว เอ่อ Next นะคะ คล้ายๆกับขบวนรถไฟ Next จากสนามบินเนี่ย ที่เขามีที่วางกระเป๋าเดินทางให้ คล้ายๆแบบนั้นนะคะ แล้วก็ในชินคันเซ็นจะมีโซนแบบนั้นในบางขบวนนะคะ ในบางขบวน แล้วก็หลังๆนี้ก็จะมีบาง เอ่อ ชินคันเซ็นบางขบวนเนี่ย ปรับพื้นที่ เอ่อ พื้นที่โดยสารข้างในตู้โดยสารเนี่ย ปรับเป็นที่สำหรับวางกระเป๋าด้วยนะคะ ซึ่งปรับเปลี่ยนไปจากเดิม แล้วจากการปรับเปลี่ยนตัวนี้ทำให้ ในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา สอง เดือนนี้เองค่ะนะคะ ก็มีกติกาใหม่ว่าสำหรับตัว ไอตัวที่วางกระเป๋าแบบเนี้ย ที่วางกระเป๋าเดินทางโดยเฉพาะที่มีที่ล็อกเนี่ยนะคะ ต้องจอง นะคะ มีระบบจองขึ้นมาให้ ให้ ให้จองนะคะ ทีนี้ สำหรับตัวที่วางแร็ก แร็กที่วางกระเป๋าเดินทางเฉพาะตรงนี้ dimension ที่ใส่เข้าไปได้ก็คือ เอ่อ สูงไม่เกิน แปดสิบ เซนนะคะ และกว้างไม่เกิน หกสิบ เซน และลึกไม่เกิน ห้าสิบ เซน นะคะ อันนี้เป็น เป็น เอ่อ เป็น เป็นที่วางกระเป๋านะคะ ส่วนมันจะมีสองชั้น ที่วางกระเป๋าจะมีสองชั้น เขาบอกว่าตัวชั้นบนน่ะจะเป็น แปดสิบคูณหกสิบคูณห้าสิบ นะคะ สำหรับ upper space นะคะ แต่ว่าสำหรับ lower space เนี่ยจะเล็กกว่านิดนึงก็คือ แปดสิบคูณหกสิบคูณสี่สิบ นะคะ แล้วก็สามารถจะล็อกได้ แล้วก็สามารถจะใช้ตัว ไอ ซี card นะคะ ตัวบัตรเติม บัตร บัตรเงินสดนะคะ เป็น purse เป็น electronic purse นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Suica หรือ Pasmo ก็ตามเนี่ย จะต้อง ใช้ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่า you can lock your things in place with an ไอ ซี card Pasmo or Suica นะคะ ใช้ตัวนี้ล็อกนะคะ ก็คล้ายๆว่า คล้ายๆกับว่าเป็น เป็น เป็นที่ที่เก็บ ล็อก กระเป๋าเดินทาง ที่วางกระเป๋าเดินทางเพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ ต้อง ก็มีข้อกำหนดอีกเหมือนกันว่าจะ คนที่จะใช้ตรงนี้ได้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่จองที่นั่ง ที่จำ ที่กำหนดไว้นะคะ เป็นบางที่ที่กำหนดไว้ถึงจะใช้ตัวนี้ได้นะคะ ก็เป็นอะไรที่มีข้อจำกัดมากขึ้นในการที่ เอากระเป๋าไปขึ้นชินคันเซ็นในสายที่เป็นตั้งแต่โอซาก้า คือโตเกียวโอซาก้า โอซาก้า ฟุกุโอกะ ฟุกุโอกะ ไปที่คาโกชิมะนะคะ คิวชูทั้งหมด ตัวนี้จะเป็นตัว ตัว ตัวตัวกติกาใหม่นะคะ แล้วเขาบอกว่า ใน ที่วางกระเป๋าตัวนี้นะคะ มันจะมีในบางขบวนเท่านั้นนะคะ มันไม่ใช่ว่ามีทุกขบวน และไม่ได้มีทุกทุกรุ่นของตัวชินคันเซ็นนะคะ มีเฉพาะตัวเขาบอกว่าแบบนี้จะมีเฉพาะในรุ่นที่เป็นโนโซมิ ฮิคาริกับโคดามะนะคะ ก็เวลาจอง เพราะฉะนั้นเวลาจองแล้วเนี่ยคงจะต้องหาข้อมูลให้มากขึ้น เป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ไม่ไม่ได้อิสระเสรีเหมือนแต่ก่อนนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับในสถานีรถไฟนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ dimension กระเป๋าเราเนี่ย เขาจะมีที่ ที่สำหรับ วัด ตัวกระเป๋าเดินทางเราได้นะคะ จะมี baggage sizers นะคะ ในสถานีที่เป็นโทไคโดชินคันเซ็น station นะคะ โทไคโดก็จะเป็นสายโตเกียวโอซาก้า เพราะว่าโตเกียวโอซาก้าเกียวโตเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวชาวตะวันตกเนี่ยใช้กันเยอะมากนะคะ ทีนี้เขาก็จะมีตัว sizer คือตัววัดขนาดไว้ให้นะคะ เป็นเป็นตู้ตู้นะคะ เป็นตู้ตู้ที่เอาไปวัดขนาดของของของกระเป๋าเดินทางเราว่ามันจะเข้าไปได้ไหม เพราะว่าก่อนที่เราจะจองเอ่อก่อนที่จะเราจะขึ้นไปบนขบวนรถไฟเราต้องรู้แล้วว่ากระเป๋าเราเนี่ยถูกห้ามหรือเปล่านะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเวลาที่จะจองทำยังไงนะคะ เขาบอกว่าต้องต้องจองก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าเอากระเป๋าขึ้นไปเลยแล้วเอาไปวางได้นะคะบอกว่า you need to book before getting on the train นะคะ ต้องต้องจองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ ที่ที่นั่งที่บอกว่ามี space สำหรับการวางกระเป๋าเนี่ย ส่วนใหญ่ที่บอกไปแล้วค่ะ อาจจะเป็นแถวที่หน้าสุดของตู้ หรือเป็นแถวที่หลังสุดของตู้ก็แล้วแต่ครั้งไปนะคะ เพราะว่าต้องอย่าลืมว่า เก้าอี้ชินคันเซ็นบางทีปรับหมุนได้นะคะ บางทีแถวหลังก็กลายเป็นแถวหน้า แถวหน้าก็กลายเป็นแถวหลังได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ไม่จำกัดว่าจะเป็นแค่แถวหน้าหรือแถวหลังเท่านั้น เวลาที่เราจะรู้ว่าเราจะจองตรงไหนเนี่ย เราต้องเข้าไปสู่ระบบระบบจองให้เรียบร้อยแล้ว เราถึงจะรู้นะคะ เขาบอกว่า วิธีจองก็จองได้ที่ที่ตู้หรือว่าห้อง ห้องจำหน่ายตั๋วของ เจ อาร์ นะคะ ของทุกสถานีของ เจ อาร์ ที่ใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถจะจองได้หมดนะคะ เป็น เอ่อเป็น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 ไอช่องที่เป็นสีเขียวๆนะคะ หรือว่าจะจองโดยผ่านเว็บไซต์ก็ได้ หรือผ่านแอปก็ได้นะคะ เว็บไซต์หรือแอปสำหรับการ book ตัวตั๋วชินคันเซ็นนะคะ ก็อย่างเช่น อย่างเช่นนะคะ Smart X นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือแอปก็แล้วแต่นะคะ Smart X นะคะ ชื่อนี้เลยนะคะแบบคนไทยจะไม่ค่อยรู้จักอะค่ะอันนี้จะเป็นแบบของฝรั่งเขาจะรู้จักกันนะคะ Smart X เว็บไซต์นะคะ หรือแอปก็ได้ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Japan Rail Pass Reservation นะคะ อันนี้เป็นสำหรับคนที่ใช้ เจ อาร์ Pass เท่านั้นนะคะ ที่จะไปจองอันนี้ได้ เพราะว่าถ้าเป็นถ้าคนที่ซื้อตั๋วแต่ละครั้งก็จะใช้ไม่ได้นะคะ ต้องเป็น เจ อาร์ Pass เท่านั้น แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังจะเป็น เจ อาร์ West Online นะคะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ของ เจ อาร์ West นะคะ ซึ่งก็จะเป็นผู้บริหารเส้นทางการเดินรถในโซนตะวันตกนะคะ แล้วก็ เจ อาร์ Kyushu Online ซึ่งเป็น เจ อาร์ ที่ดูแล ตัวการเดินรถในเกาะคิวชูนะคะ นอกจากนี้ยังเป็น Ekinet นะคะ Ekinet E K I ขีดกลาง แล้วก็ N E T นะคะ Ekinet Eki แปลว่าสถานีรถไฟนะคะ Net ก็คือ Network Ekinet นะคะ ตัวเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถจะจองตั๋วสำหรับการขึ้นชินคันเซ็นนะคะ พร้อมทั้งการ การจองสำหรับการเอากระเป๋าขึ้นไปด้วยนะคะ อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่จองขึ้นไปแล้วไปใช้นะคะเอากระเป๋าขึ้นไปจะถูกปรับนะคะ ประมาณพันกว่าเยนนะคะ ต่อใบนะคะ ที่จะต้องถูกปรับถ้าเกิดว่าเอาขึ้นไปโดยพลการโดยที่ไม่จองก่อน คือถ้าเกิดว่า non reserve เขาไม่ให้ใช้ไม่ให้เอากระเป๋าขึ้นไป ไม่ให้เอากระเป๋าเกินหนึ่งร้อยหกสิบขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดเอาขึ้นไปจะถูกปรับนะคะ หนึ่งพัน กว่าเยนนะคะ ต่อหนึ่งใบนะคะ ถ้าเอ่อแล้วถ้าถ้าเกิดว่าเรากระเป๋า กระเป๋า เอ่อ ไม่ไม่ไม่เข้าเกณฑ์นะคะ คือกระเป๋าใหญ่กว่าสองร้อยห้าสิบเราจะทำไงได้บ้างนะคะเขาบอกว่า หนึ่ง ช้อยที่ทำได้คือ หนึ่ง ส่งกระเป๋าโดยแมวดำไปปลายทาง หรือไม่ก็ฝากกระเป๋าไว้ที่สถานีนะคะ ส่งไปปลายทางถ้าเราไม่ได้ถ้าเราต้องใช้ของในกระเป๋านั้นที่ปลายทางเราก็ต้องส่งกระเป๋าไปเอาขึ้นรถไฟไปไม่ได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกินสองร้อยห้าสิบเซนนี่ห้ามเลยนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าเกิดว่าของในกระเป๋านั้นเราไม่ได้ใช้ เราเราต้องต้องเราก็เลือกใช้วิธีการฝากไว้ที่ใดที่หนึ่งที่อาจจะเป็นศูนย์กลางในการที่เราต้องเดินกลับเดินทางกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างเช่น สมมติว่าเป็นสถานีกลางที่ไหนสักที่หนึ่งที่เราจะต้องกลับมาอยู่แล้วเราก็ฝากไว้นะคะก็เป็น concierge ก็คือฝากไว้ที่นั่นกี่วันกี่วันก็แล้วแต่เป็น luggage storage มีเยอะแยะนะคะ ตัวสายชินคันเซ็นอย่างที่บอกนะคะสายเหนือกับสายฮอกไกโดไม่มีผลนะคะยังไม่ได้ประกาศใช้เมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้าเกิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากนี้นะคะก็จะนำมาฝากกันอีกทีนึงทีนี้นอกจาก dimension ของกระเป๋าแล้วน้ำหนักของกระเป๋าก็มีผลนะคะ รวมกันทุก ทุกชิ้นนะคะของสัมภาระสองชิ้นที่เรามีเนี่ยที่เราเอาขึ้นรถไปนะคะต้องไม่เกินสามสิบกิโลกรัมนะคะ ชั่งน้ำหนักรวมกันนะคะสองใบเขาอนุญาตให้สองใบนะคะแล้วก็สองใบต้องเป็นใบเล็กหนึ่งใบแล้วก็ใบใหญ่ก็จะเป็นอย่างที่บอกไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบก็อิสระเอาขึ้นไปได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็น hand carry ขึ้นไปเหมือนเหมือนเหมือนเครื่องบินอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเกินหนึ่งร้อยหกสิบไม่เกินสองร้อยห้าสิบตัวนี้ต้องจองที่นั่งพิเศษ นะคะ ถ้าเกิดไม่จองก็ถูกถูกปรับนะคะถ้าถือถ้าจ่ายเป็นรายครั้งซื้อตั๋วเป็นรายครั้งเราก็ต้องจ่ายสำหรับคนอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ไม่ใช้พาสนะคะเราขึ้นไปแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ได้จองสำหรับน้องเป๋านะคะก็ต้องเสียค่าปรับ หนึ่งพัน เยนนะคะแล้ว หนึ่งพัน เยนที่ว่านั้นเนี่ยต้องเอากระเป๋าไปวางวางอยู่กับตัวไม่ได้นะคะต้องไปวางที่ที่เขากำหนดนะคะเขาอาจจะไปไว้ที่ไหนก็แล้วแต่ที่ที่ทางเจ้าหน้าที่เขากำหนดว่าให้ไปวางตรงนั้นเราก็ต้องไปวางตรงนั้นเราไม่สามารถจะครอบครองกระเป๋าไว้ตรงที่นั่งของเราได้นะคะ สามสิบกิโลกรัมนะคะรวมกันนะคะ แล้วถ้า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีน้องเป๋าใหญ่แต่เราอยากจะนั่งเก้าอี้ที่มันเป็นแถวหลังสุดที่มันกว้างหน่อยจะได้ไหมเขาบอกว่าทำได้แต่โดยโดย โดยมนุษยธรรมและโดย โดยมารยาทแล้วก็ไม่ควรทำนะคะเพราะว่าคนที่มีสัมภาระเนี่ยเขาเขาเขาต้องการที่ตรงนี้นะคะเราก็ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสัมภาระที่มันเกินไซส์แบบนั้นเนี่ยเราก็ควรจะ สละไว้สละที่นั่งนี้ไว้ให้กับผู้ที่เขาจำเป็นนะคะก็บอกว่าไม่มีข้อห้ามแต่ว่าไม่ควรจองถ้าคุณไม่มีกระเป๋าใบโต นะคะ แล้วถ้ากระเป๋าถ้าที่นั่งตรงนั้นมันมันเต็มทำยังไงเขาบอกว่าคุณไม่มีช้อยส์อื่นนะคะคุณก็ต้องรอรอขบวนถัดไปหรือเปลี่ยนเปลี่ยนเวลาเลื่อนให้เร็วขึ้นเลื่อนไปขบวนที่มันมีมีเอ่อมีที่ว่างนะคะหรือว่าเลื่อนออกไปเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วแต่ที่มันจะเหมาะนะคะ เอ่อ ตรงนั้นก็คือทำอะไรไม่ได้นะคะอย่าดื้อขึ้นไปถ้าดื้อขึ้นไปก็ถูกปรับอะค่ะ นะคะเอ่อแล้วก็ถ้าถ้าถ้าลืมลืมจองที่นะคะอย่างที่บอกก็ถูกปรับไปนะคะประมาณ หนึ่งพัน กว่าเยนนะคะเอ่อตรงนั้นที่ที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จองที่ตรงนั้นแล้วมีกระเป๋า ที่เป็นขนาดที่ว่านี้นะคะ เขาบอกว่า อีกข้อจำกัดหนึ่งของชินคันเซ็นก็คือว่าชินคันเซ็นที่ชื่อว่าโคดามะเนี่ยเป็นชินคันเซ็นที่มีความเร็วต่ำ นะคะแล้วก็ราคาจะถูกกว่าโนโซมินะคะ โคดามะเนี่ยจะเป็นชินคันเซ็นที่เขามีไว้สำหรับผู้ที่เดินทาง ประจำหรือเดินทางโดยที่แบบเหมือนคล้ายๆเป็นเดินทางประจำทางประจำวันอย่างนี้มากกว่าเพราะฉะนั้น ในโคดามะในชินคันเซ็นที่ชื่อว่าโคดามะจะไม่ค่อยมีที่วางกระเป๋าใบใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมีกระเป๋าใบใหญ่เนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงชินคันเซ็นที่ชื่อว่าโคดามะ นะคะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นสำหรับผู้ที่เดินทางโดยประจำวันซะมากกว่านะคะตัวนี้จะเป็นตัวกติกาใหม่ของชินคันเซ็นนะคะที่ เพิ่ง นำมาใช้กันเมื่อปี สองพันยี่สิบ เป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็มีปรับกติกาที่เข้มงวดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะกระทบไม่ทั้งหมดของชินคันเซ็นทุกเส้นทางนะคะกระทบแค่เส้นทางโตเกียวโอซาก้าโอซาก้าฟุกุโอกะแล้วก็ฟุกุโอกะไปยังคาโกชิมะซึ่งเป็นคิวชูทั้งเกาะนะคะฝากไว้ค่ะสำหรับข้อมูลอัปเดตนะคะที่ตั้งใจนำมาฝากกันคิดว่าหลายๆคนคงจะเจอประสบการณ์กันมาแล้วตั้งแต่ต้นปีหรือว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่ญี่ปุ่นเริ่มเปิดประเทศเป็นต้นมาก็อาจจะมีรีวิวนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดมาให้ทราบกันแต่วันนี้ก็นำมาฝากในรูปแบบของพอดแคสต์นะคะที่เป็นความตั้งใจที่นำข้อมูลในการ plan การท่องเที่ยวญี่ปุ่นมาฝากนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วฝากในตอนต่อต่อไปอีกนะคะว่าจะมีอะไรมาคุยกันรับรองว่า เป็นความพยายามที่ที่ ที่เป็นความสนใจของตัวเองโดยอย่างแท้จริงในการนำข้อมูลมาฝากกันนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและสวัสดีค่ะ